11 11 วันนี้ 11 11แล้วเหรอ วันนี้ 11 11เหรอ
เอามา
จัดไปเลย
อันนี้ชาย love มาเซ่นประกำนะคะ ในศูนย์คชศึกษาช้างเยอะมาก สร้างย่างหลายเชือกนะคะ หลายเชือก เยอะมากนะคะ เยอะมาก ช้างเยอะมาก
ว่าต้องรอบ่ายโมงอันนี้ก็9 โมง แป๊บ10 11 12
love ก็มากับเพื่อนนะคะ love ทองเพชรชาย
ได้อะไรหัวไม่เสร็จอาบน้ำให้ช้างใหม่
love ก็มากับเพื่อนนะคะ
ตาเลยครับโปร11 11ซื้อ10แถม10นะครับ
ปีนี้จะช้างเตะฟุตบอลจะลงครับ
ฟังนะก็ฮะ ฟังผิดปะ
เราจะเตะ
แต่กรรมการเขาบอกเอาปีนี้
ฮะ ฮะจะได้ปะฮะเดี๋ยวนะ
เอาสิไปแลนพัดแลนพัดแลนพัด
ฮะว่าแต่น่ะ มาบ่ถ้าว่าแล่นพัดพี่มาเด้อมาอยู่ฮอดบ้านตะกลางไปเด้อมาจับเอาอยู่บ้านตะกลาง
ผมว่าไปถึงไอ love เอาฉากเดียวนะทะเลช้าง
โอ้
โอ้สีชื่อเสียง
ทะเลช้าง
บ่ค่อยคุยบ่ค่อยคุย บ่ค่อยคุยปีนี้พ่อใหญ่เจกบ่ค่อยคุย บ่คุยเลย
เราทะเลสางแล้วไง
โอ้ทะเลสางมันฉากไงได้อลังการได้
นี่ ชื่นใจคอยกันทะเลสางฉากเดียวเลยพี่ดิ
จิตใจคือบอลไหลฉากไง
โอ้มาไหมมาไหม มาไหม
วัวจะฉากกันกับปุ่น
บัวบานเอาอะไรบ้างบัวบาน
มานะคะมา
เอาทะเลช้างอย่างเดียวเหรอ เดี๋ยวมันกับแม่ไม่ได้แต่วิ่งไล่แม่